โรงเรียนวัดหนองกะธาตุภูมิใจเสนอ กิจกรรมปฐมวัย ดีไซเนอร์จิ๋ว กิจกรรมนี้เด็กๆจะได้ออกแบบลวดลายและสีสันของเสื้อผ้าจากธรรมชาติรอบตัวค่ะ
นะ
เป็นดอกไม้ ดอกไม้
เออลายดอกไม้
เอาไฟครับของหนูลายดอกซากุระ
ซากุระเลยนะ
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ไหนไหนคุณครู
ได้ดอกไม้ หมายว่าของนิ้ว
โอ้เป็นลายหินเลยนะคะ ดอกดาวเรืองค่ะ อืม อันนี้ทะลุออกมาเลยนะคะ นี่เป็นลายอะไรคะน้องขวัญ ลายใบไม้ใช่ไหม
ของหนูนี่หนูแย้มเลยอ่ะ
ค่ะ อ่าถือนะคะ นะ
ตายเลย
โอ้เป็นลายลายทรายเลยนะคะ มีเสื้อสีฟ้าเลย เสื้อขาวนะเสื้อสีครีม
ตัวครับ
เสื้อสีครีมเลยนะคะเป็นดีไซเนอร์กันทุกคนเลย
เสื้อวัดนวดเป็นเสื้อวัด นวดเป็นเสื้อวัดค่ะครู
เสื้อลายวัดนะคะโอเคเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่สีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาลออกแดง
ครับ สีทองภาษาอังกฤษอะไรนะคะ
นะคะเขาโอ้ยสวยมากเลย
โก ยังสวยเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหเขาชุดทองหรูหรา
ชุดทองหรูหรา
หรูหรามาก หรูหราปะลายน้ำเขียวด้วย อยากได้เสื้อค่ะ หนูอยากได้เสื้อลายน้ำเขียว
อ่าครับ
เขาก็
เดี๋ยว
ว่าครับ
ของเชฟด้านนี้นะคะ
เออ
โอ
หินแล้วก็เสื้อลายหินไง
้ ลายชบาเลยนะคะ
แหวนอะไรอ่ะลายหินครับนี่ไงจอย
ลายหิน
ได้อยากได้เสื้อลายหินด้วยค่ะ
อ่าได้ค่ะ โอ้โห
เสื้อสีขาวเสื้อลายเสื้อไม่อยากได้เสื้อลายโอ่งนี้กระดาษ
อะไร
เสื้อลายโอ่ง
ลายดอกไม้
ขอน้องขอ ลายสีรุ้งแต่เอาวันนี้เลย
เออ เราเริ่มมาเครื่องเล่นแล้ว
อันนี้ด้วย
โอ้เห็นไหม two-tone เลย เสื้อ two-tone เลย ปาสเกล
โอ้โหครับเสื้อหนูลายสีน้ำตาล
เราสองสีเลยนะ
ไปหนูด้วย
อ่าถ่ายแล้วค่ะ ครูถ่ายคลิปวิดีโอทุกคนเลย อ่ะเสื้อครูแอล
น้องอยากได้เสื้อเวียเหมือนกัน
อ่าครับ มีลายกระโปรงนะ โอ้โหอ่ะเอาบนเอาบนเสื้อ
ครูเอลขอแม่ เบามากของหนูสองสีเลยโอเคครับอันนี้ส้มโอส้มโอ เกงขาวเสื้อส้ม
ครับ อ่าเห็นไหมคะ
ไม่
นี่เป็นลายสก๊อตเลยค่ะ
ดูด้านหลัง
อ๋อลายสก๊อตเลย
ไหนอะกิ้งก่า
เหมือนชุดลายเสื้อน้องใช่ไหมคะ โอ้โห ลายเสื้อน้องค่ะ ไม้หมดเลยเออเก๋ดีค่ะ
โอกาสบอกว่าอยากได้ลายต้นไม้
ก็สวยไป
คุณคะ
เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
คุณคะขอลายต้นไม้หน่อยค่ะ
อ๋อนี่ลายใบไม้นะคะ ลายนี้เลย
ค่ะขอหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> มาอีกโอ้โห นะคะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยใส่สกิล โอ้โห อ๋อลายพวงมโหดนะคะ
สีขาว
อ่าลายพวงมโหดนะคะ
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ข้างกัน
อ่าโอเคค่ะ คือถ่ายคู่กันนะคะ โอ้เป็นลายดอกไม้เลยนะคะ
รู้จัก
ลายดอกลายลายใบไม้เลยโห
เขาต้องรู้เขา
เออเป็นลายเสื้อสีอะไรเนี่ย
สีแดง
สีแดงเลย
แดงเยอะ
เออ เสื้อคนละสีเลยค่ะ
เสื้อสีเหลือง
เหลืองโอ้คนละสีเลยค่ะกระโปรงคนละสีเลย
คุณครูคะ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อหลายสีเลย เห็นไหมคะ เพราะว่า มันมีหลายสีเลย สวยมากค่ะ
ออกเลยว่ะ
โอ้อันนี้เสื้อหลายสีเลยค่ะ นี่ สีน้ำเงินนะคะ ครับ <laughs>
เสื้อสีเหลือง ขอสีน้ำเงินด้วย
เหมือนกันเลยค่ะแพรว
คุณครูคะขอสีน้ำเงินด้วย
ๆ ค่ะ
หนูมาก
ลายพื้นนะคะ ค่ะค่ะ
ตัว คุณหนูขอเล่นด้วยค่ะ
อ่าอ่าไหนนะโม โอ้นี่ท่านนี้ทะลุเลยค่ะ
คุณครูคะหนูได้ลายท้องฟ้า ลายท้องฟ้า ลายท้องฟ้าเย้